อีกสามโลเราก็จะถึงกันแล้วนะคะน้ำตกที่มีอยู่ในธนบัตร
มาถึงอุทยานแล้วก็ต้องเดินขึ้นไปเลยราวๆ
สามโลเจ็ด
สามโลเจ็ด
สามชั่วโมงได้ขึ้น
บอกตรงๆเลยค่ะวันนี้เป็นครั้งแรกของนุ้ยเลยที่ได้ขึ้นไปบนน้ำตกกรุงชิงก็เห็นแต่รูปนะไม่เคยได้เห็นของจริงสักทีที่เห็นดีได้อยู่นี้ก็คือหนึ่งกิโลแรกค่ะเดินได้แป๊บ
ๆอีก สามพัน เมตรถึงน้ำตก
ๆระหว่างทางก็พบต้นไม้เติบๆเพ่
เยี่ยมมาก
อากาศชื้นๆพันนี้เราก็ได้พบน้องท้ากันเล็กน้อย
ตัวแรกนะคะพบเรียบร้อยแล้ว
ไม่กลัวถากเฟนน่ากลัวว่ะลุย
โอ้ น้องฟุกโดนแล้วนะคะ
ดีด
อ๋อดีดไปเลย ดีดใจปีดไปเลย อุ้ยมันย่อยแบบย่อยจริงๆอะ
ลองให้มันเข้าไปที่ตัว
เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกมาแล้ว ตรงนี้นะคะเราก็จะเจอหนานจนค่ะเป็นรู้ไหมคะ
โอเคดีครับ เป็นว่าไหนกำลัง
ถึงกันแล้วใช้เวลาเดินขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้ค่ะ
หนานฝนแสนหาอุ้ยน่ากินนะมากะลอง ว้าวสวยจริงนะว้าวนะ
ว้าว
เออ ตอนเดินป่าคุณเป็นสายไหนสายกินนะคนนี้
ได้กิน เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พอนะ
ไหน โอ้
ไปย่ำอันนี้ย่ำได้ได้โปรย
คนนี้อะไรเลยคะ
เอามาอีกเดียว
เอามายิดดีดีเรื่องมาก็ของเพื่อน
นี่นี่นี่นัดกันด้วยเดี๋ยวว่าแบบ
ลองมากันเลยนะคะน้ำตกกรุงชิงสวยมาก
ข้อสักหนึ่งคอนเทนต์กับน้ำตกกรุงชิงค่ะ
อย่าลืมกรุงชิงอย่าลืมผู้หญิงตัวดำอย่าลืมสาวนกที่ตามอย่าลืมน้ำคำที่
ของดีปากใต้ไม่ได้มีแค่ทะเลภูเขาน้ำตกเป็นมีพี่บ่าวน้องสาวลองเปิดใจเลย
ไอ้ยาฉันพอกับกล่องเจียจัง
ทางเป็นเลยน้องพาย
เออ
พวกเราก็ไปนั่งข้างบนอยู่แค่แค่ชั่วโมงเลยค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาลบกันแล้ว
ไปเที่ยวบนพื้นก็ได้นะคะถ้าไปกินข้องข้างบนแล้วก็เอายารอบเดินกันนะ